สองสาม สวัสดีครับวันนี้กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile ของนี่เลยครับ เฮกซออฟ ซอเซอร์เรส ครับผมก็ที่ได้รับของใหม่จาก D C P ศูนย์สี่ นะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจาก ride line เนาะก็เป็น ride line ของตัวเองนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกสายหนึ่งที่คนเล่นกันก็คือ ride line ของ Buster Dark หรือไอ้ ride line ไอ้จาวาเลนกับ Buster Dark เนี่ย ก็โดยรวมพี่โอ๊ตมองว่าก็เล่นได้ทั้งคู่เนาะแต่ว่า ไอ้ ride line ของไอ้ Buster Dark อ่ะมันจะมีข้อเสียตรงที่เวลามันเปิดเจอ trigger อะพี่โอ๊ตเสียดาย คือถ้าให้ดีจริงๆอ่ะ trigger ที่ควรจะได้อ่ะแบบอย่างน้อยกดเนี่ยจั่วเนี่ยจั่ว trigger ยังรู้สึกโอเคกว่าเอา trigger ไปเปิดเล่นแล้วแบบบัตดาร์กตีเราได้บอดบอดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าไอ้ลาบดาก็จะมีข้อดีตรงที่มันสามารถ retire board อีกฝ่ายได้เวลาโดนแห่นะครับผมก็ แล้วแต่การชั่งน้ำหนักนะครับ แต่ว่าส่วนตัวพี่ชอบตรงนี้นะเพราะว่าแล้วไล่เกียร์สองของมันอ่ะเวลาโดนให้สออฟไลทับมันเปิดสามได้มันเรียงกองได้นะครับผม ต่อไปก็เป็น trigger trigger ก็ Hex Off นะครับผมก็เป็น trigger บังคับนะ เป็นคีย์แปด front สาม heal สี่ over หนึ่งนะครับผมก็ ไอ้เจ้า D C P ศูนย์สี่มันมามันมี draw text มาใหม่ใช่ไหมแต่ว่า Hex Off อ่ะ มันดันใส่ draw แล้วไม่คุ้มเพราะว่า deck มันต้องแปะ front หรือว่าไดอ่าได front นะครับก็เลยทำให้เป็น deck ที่ต้องใส่ front สามใบเลย ไม่ควรใส่ draw อย่างยิ่งเลยนะครับรวมถึงการใส่ draw มันทำให้ เวลาได้เช็คมาแล้วมันไปบิดเบือน trigger ที่ควรจะได้นะครับผม ก็เลยใส่ไว้อย่างนี้ครับ อ่ะขออภัยนิดนึงส่วน over ยังเป็นตัว over เหลืองอยู่นะเพราะว่ายังจากที่ test มายังชอบ over นี้มากกว่า over อื่นนะครับ ต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งที่มีสามอันในทุกบ้านของ deck สีเหลือง ไม่สิของทุก deck เลย ก็คือ บี จี สี่ใบ แล้วก็ Painkiller สามใบครับแล้วก็ตัว search หน้าเพออีกสามใบ อันนี้สำคัญอยู่พอสมควรเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวทำเกมใน deck นะครับ Painkiller ก็เป็นตัวทำเกมระดับหนึ่งเลยเพราะว่าช่วยเติมมือที่ขาดไม่ได้จากการที่เราไม่ได้ใส่ draw นะครับ แล้วก็เป็นตัวใหม่นะครับผมอย่างลาลาลิต้าสองใบ จริงๆอ่ะใส่มากกว่านี้ก็ได้แต่ว่าจากที่พี่โอ๊ต test จริงๆอ่ะ มันมีแค่ตัวเดียวในบอร์ดก็พอแล้ว คือมันไม่จำเป็นต้องมีเยอะมากขนาดนั้นนะครับผมก็คือมีแค่ใบเดียวในสนามก็พอ แปลว่าถ้ามันขึ้นมาก็เอาไปใช้แต่ถ้าอยากใส่สามก็เอาเพนออกใบหนึ่งก็ได้เพราะว่าข้อของมันคือ counter blast soul blast ซึ่งมันก็ ไปแย่ง soul กับ Painkiller นะครับผม อ๋อเดี๋ยวมาเจาะลึก skill นิดนึง skill ของมันคือเมื่อจบ battle ที่คุณได้เช็คพบ trigger unit ครับผมถ้า vanguard ของคุณเป็น Hex of Sorceress Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่งใบและเลือก rear guard ใบอื่นหนึ่งใบครับ stand unit นั้นและ retire unit นี้นะครับผมก็ เป็นตัวทำ wave เพิ่มเติมสำหรับ deck นี้นะครับ ต่อไปเกรดสองครับผมก็เริ่มที่ Dueling Angel ครับสองใบ อ่าแล้วขอมาพ่วงกับมานามานาฟูรุเลยสองใบ สองคนนี้มันเป็นของที่รวมกันแล้วใส่ได้สี่หมายความคือ มันไม่ได้โดน restrict หรืออะไรนะแต่ว่า สองตัวนี้ใส่อ่ะควรจะมารวมกันอ่ะไม่เกินสี่ใบ คือหมายถึงว่าถ้าใส่ Dueling สี่ก็ไม่ต้องใส่มานาฟูรุเลยแต่ถ้าใส่มานาฟูรุสี่ก็ไม่ต้องใส่ Dueling หรือจะแยกสองสองแบบที่พี่ว่าใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับผม คือง่ายๆก็คือตัวเติม soul นั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันคือ Dueling Angel อ่ะ เป็นตัวเติม soul ที่ ฟรีกว่ามานาฟูรุตรงที่เงื่อนไขของมันอ่ะคือแค่เอาหลุมเข้า soul แต่ว่าเราก็สามารถเติมกระดานได้ถ้าเราดวงดีพอนะครับแต่มานาฟูรุอ่ะคือ เวลาได้ได้ trigger มันเอามือเข้า soul จั่วคือมันเติม soul เหมือนกันแต่ว่ามันจะจั่วหนึ่งใบได้ซึ่งมันมีผลตรงที่ เวลาเราได้เช็ค trigger อย่างเงี้ยหรือว่าเราเรียงกองไว้อะ แล้วเราเจอแค่ trigger ใบเดียวอะเราสามารถที่จะ เอาวางไว้อย่างนั้นอะแล้วพอเราได้เช็คเจอ trigger ใช่ไหมแล้วก็เอามือเข้า soul แล้วจั่ว normal ที่อยู่หัวกอง ขึ้นมาได้แทนที่มันจะต้องได้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง trigger หนึ่งบอร์ด ก็เป็นตัวที่ดีคนละแบบกับ Dueling นะครับผมก็อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยพี่ว่าใส่เป็นสองสองนะครับใช้ได้สองสถานการณ์นะครับ ต่อไปเป็นคาคาโรเน่สี่ใบครับอันนี้เปิดสองเรียงปกติแต่ว่าที่ดีคือชิวหมื่นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เลยอย่างตัวของ โอ วาย สี่ใบ โอ วาย เป็นตัวที่เรียงที่เก่งที่สุดใน deck คือ soul blast เปิดสองเรียงบนเรียงล่างได้ตามใจชอบนะครับ อ่ะเกรดสองใส่เท่านี้ครับผม ต่อไปไปที่เกรดสามก็เริ่มที่ใบแรกอย่าง Hex of Sorceress ของเรา แน่นอนสามใบเพราะว่าเป็นเพอร์บังคับใส่สามใบนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับผมอย่างตัวของโทโทเนะสามใบ ไอ้เจ้าโทโทเนะเนี่ยมันจะมี skill ที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจนะครับก็คือเมื่อจบ battle ที่ unit ของคุณโจมตี unit ไหนก็ได้นะใช้ความสามารถครับ counter blast หนึ่งใช้ความสามารถข้างล่างทั้งหมดครับผมตามประเภท trigger unit ที่คุณได้เช็คได้ในการต่อสู้นั้นครับผมเป็น critical trigger ครับให้เลือก rear guard หนึ่งใบของคู่แข่งครับผมนำการ์ดไปนับไปใต้กอง เป็น front trigger ครับผมเลือก rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าของคุณหนึ่งใบ stand unit นั้นนะครับก็ เป็นตัวทำ wave เนาะคล้ายๆกับตัวของ ลาลาลิต้าที่มาด้วยกัน ก็คือเป็นของเสริมให้ซอฟที่ทำให้มันมี wave นั่นเองอย่างมากของ deck นี้คือห้า wave นะครับผมแต่ basic ของมันคือสี่ wave นะครับ โอเค deck ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับเราไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับก็คือเจ้า Hexaorb นี่แหละ เดี๋ยวจะเป็น อืมพูดยังไงดี เดี๋ยวเราสับกองก่อนแล้วกันอย่างแรก ต้องพูดอย่างนี้ครับว่า Hexaorb เนี่ยวิธีการเล่นของมันนะคือคล้ายๆเดิมคือ ได trigger แล้วก็พลังพลังพลังแจกพลังอะไรก็ว่ากันไป แต่ทีนี้ด้วยการมาของเจ้า อ่า unit ใหม่ สองใบทำให้มัน ทำให้ทำมันทำ wave ได้แปลว่าการโยน trigger หรือว่าการให้พลังหรือว่าการตั้งกระดานเนี่ยอาจจะแปลกไป จากปกตินิดหนึ่งนะครับผม อ่ะมา แน่นอนว่าพอเป็น deck ต้องการ persona deck มันควรจะเริ่มก่อนเสมอ เราก็จะขออนุญาตเริ่มจากการจั่วห้าก่อน อ่ะ สิ่งที่ควรจะมีในมืออย่างแรกคือ persona ส่วน trigger เราจะไม่เก็บครับ เพราะเดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะมีการได้เช็คเจออยู่แล้วเพราะเราเรียงกองได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สอง top ได้ก็ควรจะเก็บไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่ขอเปลี่ยนที่สามใบตรงนี้เอา พี จี กลับไปก่อนเนาะ จบคือสามใบโอ้เป็นตัว search เพอร์ตัว search เพอร์และ heal trigger ในเมื่อเรามีเพอร์อยู่ในมือแล้วหนึ่งใบครับตัว search เพอร์อาจจะยังไม่จำเป็นในช่วงต้นเกมเนาะอาจจะเก็บไว้แค่ใบเดียวนะครับ ซึ่งก็หมายความคือพี่ว่าจะเอาไปทิ้ง ride ในตอนเกมหนึ่งนั่นแหละ อ่ะก็เดินครับ stand and draw โอ้จบ heal อีกแล้ว อ่ะทิ้งครับผม แล้วก็ ride ครับ จากนั้นไม่ทำอะไรครับผมเพราะเราเริ่มก่อนทำอะไรไม่ได้ก็จบ turn แล้วก็ตรงนี้ห้ามการ์ดนะเหมือนเดิมรับ damage ครับ critical พลัง van turn จั่วครับผม อาจจะทิ้ง heal ไปหนึ่งครั้งครับ เพราะว่าไม่รู้จะทิ้งอะไรแล้ว ที่เหลือมันของดีทั้งนั้น อ่ะ ride ครับผม แล้วก็ counter blast หนึ่งจั่วในจังหวะแบบนี้สามารถลงเจ้าคนนี้ไปแห่ได้นะครับ หรือจะไม่ไม่ลงเลยก็ได้ เช่นอ่ะสมมติว่าลงไปแห่ก็ใช้ skill เลยสวัสดหนึ่งเปิดสองครับผมเปิดสองตรงนี้ต้องวางพับเหมือนเดิมนะ เราก็ดูว่าเราอยากได้อะไร ส่วนตัวพี่ว่าพี่ชอบใบนี้มากกว่านะพี่ก็จะสลับตำแหน่งนิดนึงแล้วเอาไว้บนนี้ เป็นการหลอกคู่แข่งด้วยนะครับ แล้วเอา van ตีแต่เช็คไม่มีอะไร แล้วก็ตีครับผม แล้วก็จบ turn แต่เพียงเท่านั้นเลย อ่า มันจะมีวิธีหนึ่งสำหรับตัวนี้นะ เป็นวิธีการเหลี่ยมๆนิดนึงตรงที่ เราเปิดสองเราวางที่เดิมแล้วเราก็เอา van ตี แล้วเราพอเราได้บอร์ดเนี่ย เราไอ้ฝ่ายก็จะคิดเฮ้ยหัวกองเป็น trigger แน่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะจบ turn ได้ ซึ่งถ้ามาสมมติว่าเราได้บอร์ด ถ้าอีกฝ่ายจบ turn เราก็จะได้จั่วการ์ดที่เป็น normal ของเราสองใบ เช่นใบนี้นะครับผม แต่ถ้าอีกฝ่ายตีมาก็ปล่อยไป ก็ถ้าเราจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม จากนั้นก็เลือกทิ้งมือหนึ่งใบจากที่เราคิดว่าไม่น่าได้ใช้ในตอนนี้ อ่ะอาจจะทิ้งใบนี้ไปเพราะเรามีซ้ำเนาะก็ ride ครับผม เป็น Hex of Sorceress ครับไล่ๆครับผม เปิดสามใบ แล้วเราก็เรียงครับตามใจชอบได้เลย อ่ะ เป็นสอง normal กับหนึ่ง critical ในกรณีที่เราอยากได้แค่ critical เนี่ย ให้เราเรียง ให้เราดูมือของเรา อ่ะ เรามีเจ้านี่อยู่ ที่สามารถดูกองสองใบได้ เราก็จะเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ลง soul blast หนึ่ง ดูสองใบ แล้วก็เลือกไว้บนไว้ล่างได้ อาจจะเรียงนิดนึง อ่ะ แล้วก็ไว้ล่างนะครับผม ทีนี้ไอ้ trigger critical นี้มันก็อยู่ไว้บนสุดแล้ว เราก็เอา van ตีเลย เช็ค critical ถ้าอีกฝ่ายปล่อยก็คี van ครับ แล้วก็พลังให้ rear guard หนึ่งตัว Hex Off ครับ ก็พลังให้อีกหนึ่งตัวได้ ถ้ามีบาร์จ่ายตัวนี้จะจ่ายก็แล้วแต่นะครับบาร์หนึ่งบวกหมื่นเนี่ย แต่ถ้าพี่ว่าพี่ว่าไม่จ่ายนะ แล้วก็ second check heal trigger อ่ะ heal ได้แล้วกันสมมตินะ อ่ะพลังครับผม เหมือนเดิมเลย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ข้างนี้ตีสามหมื่นข้างหนึ่งตีสามหมื่นสองแล้วตัวนี้บวกสองพันขออภัยด้วยที่ไม่ได้วางพลังนะครับ จากนั้นก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้เลย turn แรกของ Hex Off ก็จะมีแค่เรียงกองแล้วก็ตีเปล่าๆอย่างเงี้ยแหละ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ turn ความเก่งมันจะอยู่ turn หน้าเนาะ อ่ะแล้วก็ปล่อย damage ไปเลย heal การ์ดด้วยนะครับผมข้อหนึ่งของเราครับ stand and draw แล้วก็ ride เลยครับผม Hex of Sorceress ครับ Persona ride จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำครับ ก็คือ ขั้นแรกเราจะต้องเรียงลำดับก่อนว่า turn นี้เราทำอะไรบ้าง เช่น turn นี้เนี่ยเราไม่มีเพอร์แล้ว เราต้องผ่านเพอร์ก็จะลงไปก่อน เพื่อจะ counter blast หนึ่งแล้วหา persona ขึ้นมือครับผม ก็หยิบขึ้นมา เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับ turn หน้านะครับ และเนื่องจากว่าเรายังไม่ขาด soul นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะยังไม่ต้องลงก็ได้ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ skill vanguard เลย counter blast หนึ่งใบ soul blast หนึ่งใบ จากนั้นครับผมเราต้องคำนวณครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีมือกี่ใบ ได้เช็คอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ เอ่อ สามารถการ์ดเราในพลังได้มากสุดเท่าไหร่ เพื่อจะให้เราวาง trigger ในหัวกอง เป็นสิ่งที่เราต้องการ อาทิเช่น ถ้าอีกฝ่ายมีห้า damage ก็อาจจะวาง front trigger ไปครับ เพื่อที่จะให้ Paradise front มันกดดันอย่างมาก หรือถ้าอีกฝ่ายมีสาม damage ก็อาจจะวาง front นะ เพื่อที่แบบว่าเผื่อได้ cri แล้ว front มันจะได้มีผลมากกว่า หรือถ้ามีสี่ damage ก็วาง cri ถ้าจริงๆสาม damage จะวาง cri ก็มีปัญหานะครับผม แต่ว่า ในแรงในในแง่ของแรงดัน เช่นแบบว่า turn หน้าเพื่อที่จะวาง front อีกครั้งหนึ่ง ก็จะวาง front ไว้ก็ได้นะครับ อ่ะเพื่อจะขอวางเป็น critical ละกันสมมติว่าไอ้ฝ่ายมีสักสาม dam ถึงสี่ damage นะครับ แล้ว van จะบวกหนึ่งได้ครับผม จากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ เนื่องจากว่าเป็น deck สาม wave เนาะ ก็เอา van ตีก่อน จนกว่าจะมีตัวทำ wave นะครับผม triple drive first check critical trigger ครับ ก็ คีให้ vanguard ครับ ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ปล่อยเนาะแต่สมมติว่าอีกฝ่ายอีกฝ่าย guard พี จี อ่ะคีให้ rear guard พลังก็ให้ rear guard จากนั้น skill เฮกซ์ออฟครับผมเพื่อให้หมื่นข้างนี้ก็ได้เขาเรียกว่าการกระจายพลังเนาะ second check third check อ่ะไม่มี trigger เลย จากนั้นอันนี้ตีแล้วก็ตีครับผม มันก็จะเล่นประมาณนี้เนาะ ก็ อ่ะต่อนิดหน่อย ต่อยไป การ์ดครับ การ์ด อืม จากนั้นเข้า turn เราครับผมก็จะ stand and draw แล้วก็ persona ride ครับ ตัวหนึ่ง โอเค ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเรามี front กับ cri เหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมครับ คือ counter blast หนึ่ง soul หนึ่ง อ่าแล้วก็แปะเหมือนเดิมเลย อันนี้คือเป็น combo basic ที่เห็นชัดเจนกัน อันนี้พี่ขอสมมตินิดนึง สมมติว่า เรามีเจ้าตัวนี้กับตัวนี้ในสนาม อันนี้ขออภัยนิดนึงนะ ขอหยุดจากกองมาเลยเพราะว่า จากที่ดูแล้วมันไม่ขึ้นสักทีก็สับมานิดนึง อ่ะ อึ๊บ อ่ะ สมมติว่าเรามีสองตัวนี้เลย ก็อาจจะลงกระดานไว้อย่างนี้ครับ ตัวนี้เอาไว้หลังนะ เหมือนจะเอาไว้หน้า แต่เอาไว้หลังก็ดี เอาจริงๆเอาไว้หน้าก็ได้ เช่นเอาไว้แทนตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือไว้หลังก็ได้ สมมติว่าเอาไว้หน้าก็ได้ตาม step เพื่อด้วยอ่ะ จากนั้นก็ใช้ skill van อ่ะไปกีบาโซไปแล้วแปะครับผม ทีนี้ไอ้เจ้าเนี่ยมันบอกว่า เห็นได front ลุก rear เนาะ ถ้าเราจะเอาห้า wave ครับผมให้เราเอา front ไปแปะ อ่าแล้วก็ลง Painkiller ครับผม จากนั้นก็ battle เลยครับ เราใช้หนึ่ง soul นะจากตัวนี้ก็เอา rear ออกก่อนครับ อืม อืมอ๋อเรา persona มาเนาะก็จะเป็นสองหมื่นกับสองหมื่นสามแล้วก็ van ตีครับผมสามหมื่นหนึ่งพัน triple drive อ่าแล้วก็ triple drive เลย first check ครับ front trigger ฐานะบวกหมื่นเฮกซอฟครับผมบวกอีกหมื่น second check third check อ่ะ ไม่มี trigger ครับผม จากนั้นก็ใช้ skill ของคนนี้เลย เมื่อจบ battle ที่ได้ trigger ครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก rear guard หนึ่งตัว stand เราก็จะเลือกเกรดสามใบนี้ skill ใบนี้เมื่อจบ battle counter blast หนึ่งผลเกิดตาม trigger ที่ได้เช็คได้ใบ front หนึ่งลุก rear guard เกรดสองหนึ่งใบหรือต่ำกว่าได้อ่ะก็ลุกข้างนี้ ก็จะเป็นห้า wave อันนี้ก็สี่หมื่นหนึ่งแล้วก็อันนี้สี่หมื่นแปดครับผมก็ประมาณนี้เนาะซึ่งสังเกตไหมครับว่าพอใช้ตัวนี้ soul หมดครับ blast หมดครับในเรื่องของ counter blast เนี่ยเราไม่สามารถแก้ได้เนาะก็คือใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็เรียงฮิวเอาละกัน ส่วน soul เนี่ยก็จะแก้ด้วยการใช้ Dueling Angel กับตัวของมานาฟูรุนะครับผมก็คือเป็นตัวเติม soul ทั้งคู่นั่นแหละ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับตัวของมานาฟูรุเนี่ยมันจะกินพื้นที่ในสนาม เช่น ต้องลงไว้ตรงนี้หรือลงไว้หลัง van แต่ Dueling เราสามารถลงไปเลยแล้วเป็นตัวตีไปได้ ส่วนตัวนี้ไม่ควรจะเอาไปยืนข้างหน้าเพราะว่าถ้ามันโดนตีเนี่ยเหนื่อยมากนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิป Deck Profile ของ Hexaorb เนาะก็ส่วนส่วนตัวพี่โอ๊ตเนี่ยก็ยังมองว่ามันเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะ พอไหวใน patch นี้นะ คือในเรื่องของ trigger เนี่ยมันก็ค่อนข้างสำคัญนะสำหรับ Vanguard นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย